สวัสดีครับชาว FPS Thailand ทุกท่านครับผมวันนี้พี่แว่นมี คีย์บอร์ดจาก Genius นะครับผม Genius แล้วก็กระเป๋ากระเป๋าใส่ คีย์บอร์ดหรือว่าใส่โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับผมเอาคีย์บอร์ดกันแล้วกันเนาะ ก็นี่เป็น Genius รุ่นอ่ะ Imperator หนึ่งนะครับผม Imperator หนึ่ง เจ้าตัวนี้เหมาะเขาบอกว่าเหมาะสำหรับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้วก็ อาร์ ที เอส นะครับผมสเปคคร่าวๆนะครับผมนี่ สามารถโปรแกรมนี่แล้วกัน โปรแกรม ปุ่มด้านข้าง จี หนึ่ง จี หก โปรแกรมได้ถึง สิบแปด macro key ถึง สิบแปด macro นะครับผมมี Multimedia Key Profile ได้ สาม โปรไฟล์นะครับผม แล้วก็ Disable ปุ่ม Windows Key ได้นะครับผม Rate Response Time หรือว่า Rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพัน นะฮะอันนี้คือสเปคคร่าวๆเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะฮะอันนี้พี่แว่นเสียบแล้วพี่แว่นเสียบแล้ว ก็เป็นแบบอารมณ์ปุ่มแบนนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวจะซูมดูใกล้ๆตอนท้ายคลิปให้ดูนะฮะ ปุ่ม macro อยู่ตรงนี้นะครับผม Multimedia Key mute เสียงได้ Windows Disable ได้นะครับผม เดี๋ยวกดให้ดูให้ดูนะให้ฟังเสียงนะฮะใกล้ๆ ปุ่มเป็น rubber นะครับผม ปุ่มยาง การเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี เสียงก็จะนิ่มๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูซอฟต์แวร์กันนะครับ มาดูซอฟต์แวร์กันนะครับผมก็ เจ้าตัว Imperator หน้าตาหลักก็จะมีอย่างนี้นะครับผม Assign Button Manage Macro แล้วก็ Advanced Setting ฮะ ตัว จี หนึ่ง ถึง จี หก เนี่ยสามารถตั้งได้นะ ตั้งได้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับผมส่วนปุ่มเนี่ยสามารถ Assign ได้เลยนะครับผมทุกปุ่ม ว่าจะเอาอย่างไงส่วน Macro ก็นี่ฮะสามารถ Record Macro ได้นะครับผม Advanced Setting ก็จะเป็น Profile นะครับผม นี่ฮะ Win Key Lock ไหมนะครับผมนี่ก็คือหน้าตาคร่าวๆของเจ้าตัว ซอฟต์แวร์ของ Genius Imperater นะครับผม หน้าตาดูดีเลยนะฮะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นการเช็ค Ghosting Keyboard นะครับผม นี่สี่ปุ่มนะฮะ อ่ากดหาอยู่นะตอนนี้ จะมีปัญหากับปุ่มด้านขวานิดหน่อยฮะอันนี้กดผสมกับ numpad เนี่ยได้แปดปุ่มนะปุ่มขวาคือพวก J K L I O P อย่างเงี้ยกดไม่ค่อยติดนะเป็นอะไรไม่รู้ อันนี้ผสมอ่าหก เจ็ด แปดปุ่มนะฝั่งซ้ายนี่ไม่มีปัญหากดติดนะฮะ นี่พอพอจะขวานี่ไม่ค่อยติดเลยนี่ขวาได้แค่สาม สาม สี่นิดก็ไม่ไปฮะฝั่งขวา แปลกดีเหมือนกันนะครับผม นี่ฮะ ก็เยอะสุดที่กดได้ก็จะเป็นแปดปุ่มฮะที่พี่แว่น test นะฮะแต่ก็ยังมีปัญหาฝั่งขวาเนี่ยขวาผสมกับ numpad ก็ลำบากครับผม มาดูกระเป๋ากันบ้างนะครับผม กระเป๋าตัวนี้นะฮะอ่าชื่อรุ่นว่า จี บี หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ฮะเขาบอกว่าสำหรับ for สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นิ้วโน้ตบุ๊กแล้วก็ Gaming Accessory นะครับผมนี่ มีอยู่สอง สอง section ด้านหน้าเปิดเข้ามานี่สามารถใส่คีย์บอร์ดได้นะตรงนี้ก็ใส่เมาส์ได้ นะครับผม ด้านหลังน่าจะใส่โน้ตบุ๊กว่าละนี่ก็จะเป็น อารมณ์แบบใส่โน้ตบุ๊กสิบสี่ นิ้วกับสิบเจ็ด นิ้วนะครับผมใส่ตรงนี้ปึ๊บ นี่ฮะ ก็สามารถใส่คีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับผม ก็เป็นแบบสะพายนะครับผมเป็นแบบสะพายหลัง หลังตรงนะฮะไม่มีแบบสะพายแร่งนะ นี่นะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกระเป๋า อ่ากระเป๋าของทาง Genius นะผม จี บี หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ เป็นไงบ้างผมสำหรับเจ้า Genius อ่า Imperater นะผมตัวนี้นะครับผม ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคนที่ชอบเล่นเกม เอ็ม เอ็ม โอ หรือว่า อาร์ ที เอส นะผมแต่ FPS ก็ใช้ได้นะใช้ได้หมดแหละเราลูกทุ่งใช้มั่วไปหมดนะฮะก็แล้วแต่คนชอบตัวนี้ก็สเปคก็จะเป็นปุ่มแบนนะครับผมโอเคใครที่สนใจเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็หาซื้อตามร้านเกมเกียร์ชั้นนำทั่วไปได้ครับผมวันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แววแววแววหนังในฝันผิวพรรณก็เลิศเลอทุกทีที่เธอนั้นไม่ยักหลิวคิ้วตา ประกายก็ดูแววเนื้อโนมก็เพลิดเพลวทุกทีที่เธอนั้นมันใช้อยู่ใช้ยา ยาเสน่หาคนที่เธอนั้นหมายปองหมายปองให้เธอได้ครองกับชายที่มองยาที่ว่าว่าเสน่หาอยากทำกับใครที่ฉันหมายปองไม่ปองให้ฉันได้ครองกับสาวที่มอง พลิงตำแหน่งเด็ดดังฝัน ถ้าเราได้ใช้พลัน ยิ่งใดใดมาลงของหัวปากหัวปั๊มหัวใจจึงรำร้อง ผู้ใดจะรับรอง ให้เภสัชกรมาขายอยู่ขายยา ยาเสน่หาคนที่เธอนั้นหมายปองหมายปองให้เธอได้ครองกับชายที่มองยาที่ว่าว่าเสน่หาอยากทำกับใครที่ฉันไม่ปองไม่ปองให้ฉันได้ครองกับสาวที่มองยาเสน่หาคนที่เธอนั้นหมายปองหมายปองให้เธอได้ครองกับชายที่มองยาที่ว่าว่าเสน่หาอยากทำกับใครที่ฉันไม่ปองไม่ปองให้ฉันได้ครองกับสาวที่มอง เธอใช้อยู่